บุญหลายสวัสดีพี่เหน่งเลยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อแผลหายแล้วอืมอืมใช่ใช่
กดไม่รู้สึกแล้วนะ
อืมไม่เจ็บแล้ว ฟื้นตัวไว
ตอนนี้ตาสบายแล้ว นะครับเสร็จงานแล้วตาสบาย อ่ะนะครับเอาย่าอาชิพาพา คุณแม่ราตรีชัยสารนะครับไปไหว้
สวัสดีครับ
น้องเจสันด้วยนะครับแล้วก็
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม่ได้จริงๆแล้ว
ครับผมครับ
อันนั้นไม่ต้องเนาะไม่ต้องครับ ขอเรียนเชิญครับด้านหน้าเลยนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวย่าอาชินะครับจะพาว่าลุงพลดีกว่า ลุงพลพาว่าดีกว่า
ได้ครับ เดี๋ยวใช้ไม้เลยก็ได้พี่
เชิญคุณอำนวยด้านนี้เลยนะครับอยู่ทางไหนเนาะคุณอำนวยวันนี้ นะครับไม่รู้จำใครมาด้วย
คุณแม่นะครับราตรี
นะครับขอเชิญเลยครับขอเชิญเลยครับ ขอเชิญเลยนะครับ
ใช่ครับ
แอดมินน้อย
ได้ นี่นี่นี่ ทำไมหลายเครื่องใหญ่
ดูต้นไม้นะคะ ดูดิมันออกยอดทุกอันเลยพี่เน่ง
ใช่เยอะมากเลย
ทุกกิ่งเลย
แต่พี่มีความสงสัย เอฟ ซี ตอบผมได้ไหมครับว่าทำไม บางใบก็ใหญ่ใหญ่เนี่ยครับ เอฟ ซี เนี่ยฮะบางใบ
หนูว่าอันที่เกิดใหม่อ่ะมันจะใหญ่
บางอันก็เล็ก
อันนี้มันรุ่นเก่า
ๆหรอ
อืม
เนี่ย เอฟ ซี เนี่ย ตัวนี้ใบใหญ่ อันนี้ใบเล็ก เอฟ ซี ที่มีคำตอบตอบผมนะครับหรือว่า มันแบบว่าเป็นเป็นเหมือนกับว่า เป็นอ่ากิ่งเนี่ยมันไม่ใช่ของมันหรือเปล่าเป็นคนละกิ่ง เนี่ย
มันอาจจะเป็นคนละรากหรือเปล่า
เอฟ ซี ผมอ่ะสละหนึ่งนี่อันก็ได้หนึ่งอันนี่นี่นะ เอฟ ซี ดูสิ อันนี้อันรุ่นใหม่อันนี้รุ่นเก่า ทำไมมันใหญ่ต่างกัน พี่ให้เมย์ไปดูวันหนึ่งด้วยพี่ทำไว้ น้องเมย์มาดู นวัตกรรมที่ผมทำขึ้นนะครับ <laughs> ก็ หลังจากที่ รดน้ำทุกวันทุก ก็ปรากฏว่า ต้นมะม่วงของเราเนี่ย ออก เขาเรียกว่าแทงใบ
อ๋อจริงด้วยมันออกยอดใหม่
ดีมาก แทงใบดีมากเลย นี่ เอฟ ซี ดู แทบจะทุกยอดเลยจะเป็นอย่างเงี้ย มีมีใบอ่อนขึ้นมา เนี่ยมันแตกออกมาเห็นไหมครับ
อ๋อแสดงว่ามันได้น้ำดีเนาะ
น่าจะใช่
น้ำพอน้ำพอ
นี่คือให้น้ำแบบแช่นะครับ เอฟ ซี ไม่ใช่แบบว่า ลดลดแบบว่า
ลดนิดนิดหน่อยหน่อยเหรอ
ลดไปอย่างเงี้ยลดไปอย่างเงี้ยแล้วก็เดินต่อไปแต่นี่คือปล่อยไว้อย่างนี้เลยประมาณหนึ่งนาที ถึงสองนาที ให้มันลึกลงไปเลย อันนี้ที่ผมทำเนี่ย ผมเอามามัดเพราะว่า กิ่งของมันอ่ะมันมัน มันเอ็นไปแบนกับตัวเนี้ย เกินไปผมก็เลยดึงโน้มออกมา
อ๋อ
นึกออกป่ะเมย์ อยากให้มันเป็นพุ่ม เดี๋ยวรอรถไปก่อน คือกิ่งตัวเนี้ยตอนแรกมันมันเอ็นไปกับ กิ่งนี้ในเมย์นึกออกภาพป่ะ
อืม
มันจะเป็นแบนๆไง แบนมาอย่างเงี้ย ผมก็เลย ดึงกิ่งกลับมา แล้วก็ใช้เชือกมัดไว้ ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ไหมนะ น่าจะอยู่นะ อยากให้มันเป็นพุ่มอย่างเงี้ย
นี่นะคะมัน
เหมือนเขาจะมีรำกัน
ใช่
แล้วก็ ต้นต้นอ่อนเมย์มาดูต้นนี้ อีกอันนึงที่มี ยอดอ่อน เอฟ ซี ตอนแรกนึกว่ามันจะตายแล้ว ตอนนี้มีทุก มีแทบจะทุกคืบเลย นี่ฮะ เอฟ ซี ดูฮะนี่อ่อนๆอ่อนๆนี่อ่อนๆขึ้นเต็มเลย
อืม
เนี่ย เอฟ ซี ดูนะ ข้างบนก็ขึ้นละข้างบนก็ขึ้น
ใช่
แสดงว่ารอดตายแล้ว โอเคเดี๋ยวผมไป หาเพื่อนก่อนดูเหมือนเขาจะมีรำกันครับวันนี้
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นโยบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลมขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้ เจ้าเอ๋ยลัตนา นอผู้ลำหล่อแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ยั่วยั่วยั่ว ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สุมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นทิ้ง รวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
จะเหลือเหรอเนี่ยตั้งเฉยๆเต็มถาด
ได้ ได้
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอบอนวานดอกวอนเอิญ เทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาดผู้พร้อมดอกทำกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้อยู่ยิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต่อมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยองสอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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 ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี่ ประทับดง จำปา นี่ โอ้ยนอใช่เพราะเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญผู้ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกเกินหกทุ่มเช้ามันหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมิย่อนี่หกหานั่นพ่อสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าสูกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว่าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใช่ฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพื่อนหูยังเทศสั่งสอนทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก็สังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุด
ใครที่รู้ตัวว่าเป็นสวนะครับหัวเข่าไม่ค่อยดีก็ยืนนะครับ
เอาน้องน้องตองอยู่ข้างหน้าลูก
อ่านั่งคุกเข่าอยู่ข้างคุณแม่ นะคนที่เป็นวัยรุ่นหน่อยก็นั่งคุกเข่านะครับ ใครที่ใครข้อยังดีก็นั่งคุกเข่านะครับ เวลาถ่ายรูปนะครับให้ทุกคนเสนอหน้านะครับ ฉีกยิ้มนะครับสวยๆนะครับมองที่ กล้องนะครับนะตอนนี้เรากำลังถ่ายทอดไปทั่วโลกนะครับ เอฟ ซี ทั่วโลกก็จะได้เห็นความสวยงามนะครับณลานองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ
สวยงามมากครับ
อายิ้มครับโปรยยิ้มสวยๆนะครับยิ้มสวยๆอ่ะโปรยเสน่ห์ครับโปรยเสน่ห์ หนึ่งสอง สาม
One more. หนึ่งสองสาม
นี่หนึ่งสองสามด้วย
Okay, everybody, everybody.